สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม อ่า วันนี้นะคะกมลรัตน์ก็พาทุกท่านมาดูวิธีการปักปักดำนาค่ะดำนาแบบสมัยโบราณดั้งเดิมนะคะ ยังใช้ยังใช้คนปักดำนะคะ อันนี้หน้าคุณแม่เพิ่นจะใช้วิธีการปักก้าค่ะ ปักต้นกล้าปักดำเนาะเรียกว่าดำนานะคะ อ่าโดยที่คุณแม่ไม่ใช้วิธีการหว่านนะคะ วันนี้เราก็ได้พามาดู นี่นะคะ ช่วงนี้คุณแม่เป็นคนทำปักเสร็จแล้วเนาะก็จะมีการไถคาดไปด้วยนะคะ ฝั่งโน่นเพิ่นก็จะเป็นคนถอนกล้าค่ะหลกกล้าถอนกล้านะคะ แล้วก็มีคุณแม่เป็นคนปักดำนะคะ คุณแม่มีหน้าทั้งจักไรคะเนี่ย ที่ปักวันเนี้ย ที่ดำวันเนี้ย
ดำนี้ว่าดีบอก
แม่นค่ะ
สี่ไร
สิบสี่บ่คะโอ้ยดำทั้งเบิดเลยบ่ค่ะแม่บ่หว่านเลยบ่
แม่ดำเอิด
โอ้
ดำเอาโบราณเท่านี้ล่ะลูก
มันมันได้ผลดีกว่าบ่คะแม่หรือยังไง
ได้ผลดีกว่าดะบ้าน
อ๋
หน้าวัดที่ยาหลายยายยายบ่ใส่ยายาขายานะ
อ อ๋อ อันนี้เป็นหน้าแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ นาปลอดสารพิษ
แม่น
จะเขาเรียกอะไรนะ อ่า อินทรีย์ใช่ไหมคะ เกษตรอินทรีย์ผมว่า
ว่ายายก็บ่จัก
<laughs> นี่ค่ะ คุณแม่เพิ่นเป็นคนปักกะมื้อนี้เริ่มดำมาตั้งแต่จักโมงแล้วแม่
วันนี้ก็จะทำเจ็ดโมงดำมาถึงถึงแล้วล่ะลูก
โอ้เจ็ดโมงแล้ว
ให้นี่ก็ใช้ได้อยู่สองมือ
สองมื้อบ่คะ นี่นะคะ
แม่คนคนเดียวนะ
อ๋อ เพราะว่าดำคนเดียวเนาะ แล้วก็
เออลูกค้าคนนึง
มีคนโลกาอยู่ฝั่งนู้นค่ะ คนหนึ่งนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นคนโลกาค่ะ ฝั่งนู้นโลกานะคะ แล้วก็จะมีคนนี้ที่ไถ ไถ อ่า ไถคาดนะคะ ตอนนี้นี่ค่ะ แล้วก็จะมีคุณแม่เป็นคนปักดำนะคะ คุณแม่บอกว่าวิธีการปักดำด้วยต้นกล้าเนี้ยมัน มันได้ผลดีกว่ากว่าการหว่านค่ะ เพราะว่าถ้าหว่านแล้วมันจะ มันเป็นหยังก็แม่ถ้าหว่านนี่หญ้ามันหลายบ่คะหรือจั่งใด
หลาย
อ๋อหญ้าเยอะนะคะ นี่ค่ะ
หลายมันก็ค่อยได้นะลูก
อืม ไม่ค่อยได้ผลดีบ่คะแม่
มันก็ขึ้นหน้าห้าดำ
อืมนี่
หน้าดำมันได้หลายตัวแล้วห้าก็ไม่ได้ลกตา
อ๋อ
แค่นั้นไปไม่ได้เขาไม่ได้ลกยาออก
บ่ได้รกหญ้าเนาะค่ะ
แม่นดำแล้วก็ขึ้นฟ้าเลย
อ๋อ ค่ะนู่น
ขาจะเอาปุ๋ยใจก่อนอ่ะ
รอ ต้นกล้านี่เราต้องเราต้องหว่านไว้จักอายุขวบจักอันนั้นคะแม่ กล้าที่ใช้ปักดำ
ไปก็เป็นเดือนก็จะลูก
อ๋อ เป็นเดือนใช่ไหมคะ
เป็นเดือนว่าถึงขวบมันจะเด็กลูก
นี่นะคะ เลิกและนี่คือที่นาที่คุณแม่ดำเสร็จนะคะ ปักดำเนาะ อ่า คนนั้นก็จะเป็นคนโลกาโดยเฉพาะบ่แม่
แม่ลูก อย่างเดียว
โอ้ยหน้าที่ลกกา คนไทย
ยายก็ดำแบบไอ้ข้ามแล้วก็ดำซอยเพื่อ
อ๋อ ลูกชายบ่คะแม่หรือ
แม่
อ๋อ ลูกชายเป็นคนไถนะคะ แล้วก็คุณแม่เป็นคนดำ ยังแข็งแรงขนาดเลย จักปีละแม่อายุปีนี้
หกสิบสี่
หกสิบสี่ ยังสาวยังแข็งแรงค่ะ
โอ้ยฉีดยาเมื่อวาน
ดูสิคะ <laughs> ดูสิคะยังปักดำแบบว่าสบายเลยค่ะ อ่า ถ้าอายุเท่า หกสิบสี่ เท่าคุณแม่นี่จะแข็งแรงไหวไหมเนี่ย จะแข็งแรงคือคุณแม่บ่นอ ดูสิคะที่นา สิบสี่ ไร่นะคะ คุณแม่ก็จะใช้วิธีดำ ปักดำด้วยต้นกล้านะคะ ไม่ บ่ บ่ใส่วิธีหว่านค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู ไปดูคนอันเพิ่นโลกกาเนาะค่ะ ถอนกาทางนั้น อันนี้ดูในส่วนที่คุณแม่ปักดำแล้วนะคะ วิถีชีวิตของชาวนาเนาะค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านโน้นค่ะ เห็นนะ คุณแม่บอกว่าอะไรนะ ชีวิตชาวนามันลำบากนะคะ ฝากทุกท่านมาดูแลชีวิตชาวนาด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะคุณแม่ที่ให้ถ่ายทำที่นานะคะ
จ้า
เดี๋ยวจะพาไปดูคนโลกาต่อค่ะเดี๋ยวเจอกันขอบคุณค่ะคุณแม่
จ้า จ้าจ้าจ้ากะกะห่างๆ
อันนี้นะคะ เรามาดูตรงที่ อันนี้คุณแม่เพิ่น ปักดำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ปักดำเสร็จเรียบร้อยกำลัง ข้าวกำลังเริ่มจะ ตั้งต้นนะคะ ตั้งต้นใหม่นี่มีบ่อน้ำด้วยนะคะ อยู่บ้านแถวบ้านเอิญน้ำสางค่ะ นี่ค่ะ มีบ่อน้ำสางนะคะ ตอนนี้กำลังไต่ ไต่คันแทนาเนาะค่ะ ไต่คันแทนาจะพาไปดู อ่า ที่เขา ถอนกล้านะคะ ถอนกล้าหรือว่าลกกล้าเนาะค่ะ อ่า นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นคันนาฝั่งนี้ข้าว ข้าวงามละค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้ดำเสร็จแล้ว ดำก่อนเนาะ เพราะว่าเห็นคุณแม่ก็บอกว่าเจ้าของที่นาก็บอกว่า ปักดำมาหลายวันแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ข้าวกำลังงามเลย โอ้ยมีหอยด้วยนะทุกคนเห็นไหมคะ มีตัวหอยเยอะแยะเลย คุณแม่บอกว่าทำ อ่า ที่นี่ทำนาเป็นแบบ เกษตรอินทรีย์นะคะ ไม่ใส่ยาฆ่าหญ้า ไม่ใส่ยาฆ่าแมลง โอ้น่าจะจริงนะทุกคน อันเขาเอิ่นยังเหรอหอยขี่กระต่ายหรือว่าหอยเชอรี่นะคะ เยอะแยะเลย นี่ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ อ่า มาค่ะ เรามาดูกัน สวัสดีค่ะ <laughs> พามาดู พามาเบิ่งเพิ่นถอนกาค่ะ คุณพี่ถอนกาถอนแต่จักโมงคะ
ตอน แล้ว
มาแต่เช้าแล้วแม่นบ่คะคะ
สองโมงนี่ละ
สองโมงบ่คะ อุ้ยได้มื้อหนึงได้จักมัดละนี่
กันกาหยามันไม่หยากับบ่ได้หลายแล้ว
อ๋อเบิ่งแน่ค่ะนี่ฝีมือเพิ่นถอนกล้าค่ะ ทุกคนค่ะนี่คือมัดกล้านะ พอมัดรวมกันเสร็จเนาะก็จะมีตอก อันนี้คือตอกคือ เขาเอิ้นว่าตอกมัดกล้าค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ ต้นกล้าที่เขาถอนถอนมัดเสร็จแล้วเนาะเขาก็จะมี ด้านนี้นะคะ อันนี้คือเขาก็จะตัดพอมัดรวมกันเสร็จเนาะก็จะ ตัดปลายมันออกเนาะค่ะ ตัดปลายออกเสร็จแล้วก็ไป สลับ ปักดำที่ตรงนู้น ตรงที่คุณแม่เพิ่นกำลังดำตะกี้นะคะ คือใช้กล้า อ่ากล้ามัดนี้แบบนี้นะคะ แล้วก็ไปนู่นค่ะ ไปใช้ปักดำก็จะมีคนไถเนาะมีคนไถมีคน ปักดำนะคะ นี่แค่สามคนเด้อค่ะหน้าสิบสี่ไร่เพิ่นดำนะคะ นี่ค่ะ คุณพี่ถอนกล้าอยู่กำลัง <laughs> อัน กล้ามันหยาบบ่คะคือจังไดถอนง่ายอยู่บ่
มันมีหญ้าจ้ะ
มันมีหญ้าเนาะ มันก็เลยต้องมันเลยเฮ็ดให้ช้าแม่นบ่คะ
จ้ะ
อ๋อเห็นไหมคะ
จ้ะก็เรียกหญ้าออกที่แค่
ค่ะนี่คือ อ่าคนปักดำเอ้ยคนถอนกล้านะคะ ได้ก็จะรวมกันเป็นมัดแบบนั้นค่ะ กองกองไว้เนาะเสร็จแล้วก็จะเอามามัดด้วย ตอกอันนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่ทำจากไม้ไผ่มารวมเป็นมัดแบบนี้นะคะ สิขึ้นจักโมงละค่ะคุณพี่วันนี้ <laughs>
เนี่ยตะกร้าค่ะ
แล้วแต่กา <laughs>
ไอ้แค่กันสามสี่โมงนี่ละ
โอ้ค่ะ
แต่มือนะ
อันนี้เป็นเจ้าของเป็นเจ้าของนาหรือว่ามารับจ้างเพิ่นถอนคะ
จะพอง่ายแล้ว
เจ้าของนาแม่นบ่คะอ๋อคนนั้นเป็นแม่บ่คะ
นั่นผู้นั้นเป็นได้
อ๋อเป็นเอื้อย อันนี้เป็นน้องคุณแม่คนนั้นโอ้
จ้า จ้า
โดู
ว่านั่นคือที่ดำ
ดูสิคะมีแต่ อ่าผู้สาวซอยกันดำนา <laughs> แต่ว่ากาเพิ่นก็มีหญ้าหลายเนาะค่ะนู่นค่ะ ชีวิตคนทำนาพี่ตรงนั้นน่ะหนูเห็นมันเป็นหมักหอยแม่หมักหอยหยังหมักหอยขี้กระต่ายหรือว่าหมักหอยเชอรี่
ที่ไหน
นี่นี่ในดินหั่นในนานี่แม่ เออเขาเอิ้นหอยหยังน่ะ
บอกหอย เจ้านี่บ่
หอยเชอรี่บ่เป็นหน่วยอันเนาะ แสดงว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าฆ่าหยังเนาะก็เลยมีหอยมีปลาซิวมีอะไรเยอะแยะเลยนะคะ โอ้วันนี้ พามาชมทุ่งนาที่เขาปักดำด้วยวิธีแบบโบราณดั้งเดิมนะคะ แต่ว่ารถไถนากะบ่แม่นสมัยก่อนเนาะสมัยก่อนก็จะใช้แบบว่าเขาเรียกอะไรนะควายลากไถเนาะแต่มันตอนนี้ก็เป็นรถ รถไถนะคะ อันนี้ก็จะผสมผสานระหว่างสมัยใหม่สมัยเก่านิดๆนะคะ สมัยเก่าก็คือการปักดำด้วยมือเนาะใช้แรงคนนะคะเพราะปกตินาส่วนมากเดี๋ยวนี้เพิ่นก็จะมีแต่ การหว่านนะคะ แต่นาคุณแม่ แถวนี้นะคะ คุณแม่ใส่วิธี อ่าปักดำแบบโบราณนะคะ ซึ่งข้าวก็งามค่ะ ขึ้นงามค่ะ คุณแม่เพิ่นว่ามันได้ผลดีกว่าหว่านนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้า เพิ่นว่าเพราะว่าเราใช้น้ำขังทำให้หญ้ามันตายเนาะ ก็แต่ว่าก็ต้องมีการใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ อ่าก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป เป็นกำลังใจให้เจ้าบ้านนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจเจ้าบ้านด้วยนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิป ชมทุ่งนาแค่เท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะทุกท่าน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อ่าบ๊ายบายค่ะ นี่ค่ะ เจอทุ่งนานะคะ